Keto ได้ยินมาบ่อยมาก
ครับ
คืออะไรครับ
Keto คือหลักการของมันคือกินไขมันมากกว่าคาร์โบไฮเดรตหลักการมันคือ high fat low carb ก็คือไขมัน 60% โปรตีน 30% แล้วก็ fat อยู่ที่ 10%
ผมขอแนะนำประกันสุขภาพดีๆ เพียงคุณ search easysunday.com แล้วคลิกซื้อประกันออนไลน์ เลือกรูปแบบประกันและแผนความคุ้มครองที่เหมาะกับคุณ จะชำระเบี้ยก็ง่าย มีให้เลือกหลากหลายช่องทาง หากมีโค้ดส่วนลดก็สามารถกรอกได้เลย ที่สำคัญ Sunday เราออกอีเวนต์อยู่เรื่อยๆนะครับ ใครไปเจอเราได้รับโค้ดส่วนลดแน่นอน ซื้อประกันกับ Sunday ว่าง่ายแล้ว การดูแลของเราสะดวกและง่ายยิ่งกว่า ด้วย Jolly Super App ให้คุณเคลมได้ผ่านแอป เจ็บป่วยตอนไหนก็ปรึกษาแพทย์ออนไลน์และรอรับยาที่บ้านได้เลย มาทำชีวิตให้ง่ายในราคาที่ใช่ไปกับประกัน Sunday นะครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thank God It's Sunday EP 25 นะครับ วันนี้เป็น part 2แล้ว วันนี้เรายังอยู่กับคุณตาว อยู่เหมือนเดิมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงอีกวิธีหนึ่งที่เขาเรียกว่าคีโตได้ยินมาบ่อยมาก
ครับ ครับ
คืออะไรครับ
อ่ะโอเคได้ครับ Keto คือหลักการของมันคือกินไขมันมากกว่าคาร์โบไฮเดรต
กินไ
ใช่ครับ
ขมันมากกว่าแบบคาร์โบไฮเดรต
อ่ ฟังดูอาจจะเฮ้ยเอากินไขมันมันต้องอ้วนแน่เลยหลักการมันคือ high fat low carb สัดส่วนของ fat เนี่ยถึงขนาดที่ประมาณถึงแบบประมาณ 70%เลยแล้วก็ carb อยู่ที่ประมาณแบบ 5-10%
คุณไม่พูดถึงโปรตีนเลยวะ
โปรตีนจะอยู่ในช่วงสัดส่วนที่ประมาณ 30%ก็คือ fat 60
160
ครับโปรตีนประมาณ 20%ถึง 30%
80ละ
ใช่ครับแล้วก็ carb จะอยู่ที่ 5-10%
5 ถึง 10%
ใช่
60 20 10 6 7 8 9ขาดอีก
ประมาณนั้น ใช่
10% บวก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 ไป100บวกอีกทีบวกอีกทีขอให้อีกทีให้อีกทีให้อีกที
ไม่ใช่ก็คือไขมัน 60%โปรตีน 30%แล้วก็ fat อยู่ที่ 10%
โอเคแล้วทำไมต้องกินไขมันเยอะวะ
อ่าเดี๋ยวจะเล่าหลักการให้ฟังเนาะนะครับร่างกายของเราจะมีการปรับตัวเมื่อเรามีการกินไขมันเข้าไปหลักการของคีโตง่ายๆก็คือเพราะว่าในสภาวะที่เรากิน carb น้อยอย่างที่บอกไปก็คือเรากิน
อืม
carb แค่ 10%ในแต่ละวัน
อืม
พอร่างกายของเราอยู่ในช่วงที่แบบ carb น้อยจะเริ่มมีการหลั่ง อินซูลินน้อยลงเหมือนพออินซูลินน้อยลงเนี่ยครับเหมือนแล้วเรามีการใช้พลังงานอยู่ร่างกายจะสวิตช์ไปใช้ไขมันในการเป็นพลังงานหลักที่สองแทน
อ๋อใช้โปรตีนหมดแล้วสวิตช์มาไขมัน
ใช่ใช่ ก็ง่ายๆคือในชีวิตประจำวันของเราครับร่างกายจะใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตกับน้ำตาลในการดำรงชีวิตก่อนทีเนี้ย
โอเคครับไปก่อน
พอเรากิน low carb ปุ๊บร่างกายพอใช้ carb ที่อยู่ในระดับที่น้อยมากๆแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดแบบสภาวะที่แบบอ้าวไม่พอแล้ว
อืม
ร่างกายจะสวิตช์ไปใช้พลังงานหลักที่สองก็คือไขมันซึ่งในการสวิตช์ไปใช้ไขมันเนี่ยครับก็คือร่างกายก็จะดึงเอาไขมันที่อยู่ในตามร่างกายครับมาเป็นพลังงาน ที่ดำรงชีวิตแต่ที่จริงหลักการจริงๆของการทำคีโตเนี่ยครับก็คือเหมือนเราอาจจะต้องดูเรื่องของสารอาหารด้วยแต่ไม่
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่จริงไขมันที่แจ้งไปอะครับมันก็คือจะต้องเป็นไขมันถ้าแนะนำก็คืออาจจะเป็นไขมันดี
แปลว่า
ไขมันดีคือไขมันที่มีคุณภาพสูงอย่างเช่นอะโวคาโด
นี่ผมไปถึงหมูปิ้งอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> อะไรวะ ไขมันดีส่วนมากจะอยู่ในพวกกับ พวก superfood อย่างเช่นพวกอะโวคาโดอะไรเงี้ยครับพวกน้ำมันรำข้าวอะไรเงี้ยครับหรือว่าแบบพวก
โอ้โหแม่งฟังดูแม่อร่อยเลยโอเค
<laughs> ใช่ใช่
เมื่อเช้าเพิ่งกินหมูปิ้งมานึกว่าโอ้สบายกูละ
แต่ที่จริงก็คือใช่เหมือนกันครับพวกไขมันอะไรพวกเนี้ยแต่คือถามว่าถ้าเรากินไขมันไม่ดีเยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะส่งผลเรื่องของสุขภาพด้วย
โอเค
ซึ่งข้อจำกัดของการกินคีโตเนี่ยมันคือแบบเหมือนหนึ่งคือก่อนจะทำจริงๆอะไรเงี้ยครับมันอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพด้วยเลย
ฮะ
ใช่ตรวจสุขภาพก่อนคือวัดค่าไตรกลีเซอไรด์ ค่าความดัน
อ่า
อะไรเงี้ยครับไขมันดีไขมัน
ไขมันดีไขมันเลว
ใช่ครับเพื่อเราดูว่าสภาพร่างกายของเราพร้อมต่อการทำคีโตได้หรือเปล่า
ซึ่งเมื่อกี้บอกว่าต้องกินในสัดส่วน60 30 10
ครับ
ไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเป็นเทคนิคว่าร่างกายเผาผลาญใช้คาร์โบไฮเดรตก่อนพอไม่พอปุ๊บมาใช้ไขมันพอใช้อย่างนั้นปุ๊บน้ำหนักก็ลด
ครับ
fat ก็ลดอะไรอย่างนี้แต่เทคนิคคือต้องกินไขมันดีซึ่งอีไขมันดีเนี่ยฟังดูแพงด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ <laughs> ข้อเสียของคีโตคือคุณต้องมีรวยคุณต้องรวยนิดนึงเพราะว่า
อะโวคาโด
อะโวคาโด
มีอะไรอีกบ้างเอาไปสัก5อันดิ
ถั่ว ถั่วเปลือกอ่อน
ถั่วเปลือกอ่อนคืออะไรวะ
ถั่วเปลือก พวกอัลมอนด์ประมาณนั้นหรือว่า
อ๋อคือเป็นอาหารแบบเป็นประมาณนี้
ใช่ใช่ถั่วอะไรประมาณนั้น
แต่ว่าพวกนี้ต้องจำ list ได้ป่ะ หมูปิ้งไม่น่าจะใช้ไขมันดีเดา
ถามว่าหมูปิ้งกินได้ไหมผมว่าอันนี้ก็คือกินได้แต่คือเราอาจจะต้องดูพวกสารอาหารว่ามันตอบโจทย์กับเราหรือเปล่าอันนี้ก็คือแบบคนปกติทั่วไปอะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดปกติเลยคือเขาจะกินแบบวิปปิ้งครีมสดๆกินเข้าไปเลยหรือว่าแบบอาหารที่มีไขมันสูงแบบทานกันไปเลยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือแบบจะเป็นแบบคนทั่วไปที่ร่างกายเหมาะสมเพราะว่าหลักการคีโตที่แจ้งไว้ก็คือการกินไขมันในระดับที่สูงมากๆแต่ทีเนี้ยไอ้ไขมันที่วิ่งเข้าไปในร่างกายเนี่ยอาจจะต้องประเมินนิดนึงว่าถ้าเป็นไขมันที่ไม่ดีเรากินกันติดต่อนานๆเนี่ยมันจะเกิดผล
ครับ มันจะมีผลเสียทางร่างกายด้วย
ใช่ใช่ร่างกายด้วย
ก็กินอะไรที่มันคลีนๆนิดนึง
ใช่ครับก็อาจจะเลือกเป็นไขมันดีเข้าไปเพื่อไขมันดีเนี่ยจะไปผลักไขมันเลวเนี่ยครับให้มันออกมาใช้ก่อน
แต่ว่า ถ้าฟังอันนี้ไม่รู้จริงๆคือเทคนิคคือกินไขมันเข้าไปเยอะๆแหละแสดงว่าถ้าเกิดคุณกินทั้งดีและไม่ดียังไงก็น้ำหนักลดแต่ว่าสุขภาพเสียหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
ถูกต้อง อ่าใช่ครับ
ไขมันดีมันมีกี่ประเภทครับนอกจากในพืช
ไขมันดีนะครับถ้าแบ่งใหญ่ๆก็คือมี2ประเภทคือไขมันเชิงเดี่ยวกับเชิงซ้อนไขมันเชิงเดี่ยวก็อาจจะอยู่ในพวกแบบพืชอย่างเช่นอะโวคาโดอะไรเงี้ยครับหรือว่าในน้ำมันรำข้าวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไขมันเชิงซ้อนก็จะเป็นพวกโอเมก้าหรือว่าอยู่ในปลาเนื้อสัตว์ใช่ครับ
ครับ ครับ โอเมก้า น้ำมันตับปลา
น้ำมันตับปลาพวกเนื้อปลาอะไรเงี้ยครับประมาณ
อุ้ย แพงแน่เลย
ใช่ใช่ก็ถึงบอกว่าการทำคีโตก็คือต้องมี
เฮ้ย
งบประมาณระดับหนึ่ง
อย่างถ้าผมทำคีโตผมซัดน้ำมันตับปลาแทนอาหารเลยได้ไหม
ก็ได้ครับ ได้ได้ที่จริงปกติคือเขาก็แบบมีการแบบกินอะไรแบบนี้ไปเลยอย่างเช่นวิปครีมปั่นหรือว่า อะไรแบบที่เป็นไขมันอย่างเงี้ยกระโดดขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยครับ
เคยเห็นแต่ตอนเมาแล้วกินวิปครีมปะ
<laughs> ครับประมาณนั้น
เจ๋งเนี่ยเหรอกดเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็แบบกดเข้าปากเลยอะไรอย่างเงี้ยกินคีโตก็อาจจะ enjoy นิดนึง
มี เคยทำไหมเคยทำไหม
สำหรับบางคนไม่เคย
เคยมีเพื่อนทำไหม
ไม่ค่อยมีคนทำคีโตครับถ้าที่เคยสังเกต
ถ้ามีผู้ชมผ่านมาทางนี้แล้วใครทำคีโต
แจ้งด้วย
คอมเมนต์กันมาหน่อยครับอยากรู้ว่ากินอะไรกัน
ซึ่งหลักการคีโตเนี่ยครับมันอาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานด้วยก็คือเขาก็จะต้องกินเหมือนแบบลดพวกคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลลงแล้วมันก็จะแบบทำให้แบบเขาก็ลดน้ำหนักได้ด้วยแล้วก็มีผลในเชิงบวกต่อ โรคนี้ด้วย
แล้วถ้า ผสมผสานเนี่ยแบบเฮ้ยเรา extreme เรา fasting ด้วยแล้วเป็นกินแบบคีโต
อ่ะที่จริง
ได้เหรอ
ได้ครับที่จริงก็คือเขามีการผสมผสานเหมือนกันก็คือกิน
ได้อีก
fasting ไปด้วยแล้วก็กินคีโตไปด้วยก็คือหลักการ fasting เนี่ยครับมันก็คืออย่างเช่นอดอาหารเนาะนะครับแล้วก็มีการกินช่วงที่กินก็คือกินเป็นคีโตแต่ทีเนี้ยทางเนี้ยก็คือแบบอาจจะต้องดูองค์ประกอบให้ครบนิดนึงว่าสมมติถ้าเรากินคีโตข้อเสียของมันก็คือแบบอาจจะมีเรื่องของไขมันเข้ามาในเส้นเลือดเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทีเนี้ยเหมือนแบบพวกสุขภาพของเราพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าเราเบิ้ล combo เลยทั้งคู่อย่างเงี้ยทั้งอดทั้งกินไขมันไม่ดีหรือว่าดีไปด้วยอย่างเงี้ยครับมันจะ
อืม อืม
เกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นได้นะครับสำหรับบางคน
ซึ่ง beginner น่าจะต้องเลือกว่า
<laughs> ใช่ครับใช่
อย่าไปทำเยอะๆ
ซึ่งอันนี้อาจจะต้องลองประเมินร่างกายของเราดูด้วยว่าแบบเราพร้อมหรือเปล่า
เฮ้ยเคยเจอคนไม่ไหวไหมมันเป็นยังไงวะ
คนกินคีโตช่วงแรกเขาจะมีอาการหนึ่งเลยเขาเรียกว่า keto flu คือไข้หวัดคีโต
keto flu
ใช่ครับ keto flu เนี่ยก็คือเกิดจากการที่คนเราครับเริ่มกินคีโตในช่วงแรกทีนี้ร่างกายเกิดการปรับตัวพอร่างกายปรับตัวไปเนี่ยปุ๊บมันจะเกิดอาการที่แบบตับอ่อนเนี่ยครับหลั่งสารสารหนึ่งออกมาแล้วทำให้เราเกิดอาการแบบปวดหัว มีไข้ขึ้นครับ
คือมันเหมือนร่างกายมันช็อกอย่างนี้ป่ะแล้วก็
ใช่ครับในช่วงแรกๆเพราะว่าร่างกายเกิดการปรับตัวเนาะนะครับร่างกายจะเริ่มหลั่งสารหนึ่งออกมา
อืม
วิธีการที่แก้ที่เขาแนะนำก็คือกินเกลือให้ร่างกายขับถ่ายสารนั้นออกมาก่อน
กินเกลือ
กินเกลือเพิ่มมากขึ้น
อาการมันเป็นยังไงวะไอ
พวกไอโอดีน
keto flu เนี่ย
keto flu คือเป็นเหมือนไข้หวัดเลยครับแล้วก็
อ๋อโอเค
ผลข้างเคียงของคีโตอีกอย่างหนึ่งก็คืออาการอารมณ์แปรปรวน
อุ้ย
ใช่จะเหวี่ยงเลยอันเนี้ยเพราะว่าร่างกายมันจะปรับตัว
ไม่ได้กินคีโตนะ
<laughs> จะเหวี่ยง <laughs> ครับประมาณนั้นช่วงแรกๆก็คืออาจจะต้องแบบลองดูว่าเราไหวหรือเปล่าช่วงแรกๆอาจจะใช้การปรับตัวถึงประมาณ4
อืม
สัปดาห์แรกอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับผม
นี่คือคีโต
ใช่
ซึ่งคุณก็ไม่ได้ใช้ถูกไหม
ไม่ใช่ครับใช่
โอเคมีอยากจะฝากอะไร กับ
ครับ
คนดูนะครับ part นี้คีโต
ครับ คีโตเนี้ยอาจจะต้องแนะนำผู้ชมทางบ้านนิดนึงเนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นหลักที่มัน sensitive สำหรับคนบางคนเนื่องจากว่ามันมีข้อเสียอยู่เยอะอยู่เหมือนกันเราอาจจะต้องหนึ่งคือไปตรวจสุขภาพก่อนการทำคีโตด้วยเพราะว่าเหมือนแบบบางครั้งเรามีเรื่องของไตรกลีเซอไรด์หรือว่าไขมันดีไขมันเลวเยอะอะไรเงี้ยครับเราอาจจะต้องตรวจว่าให้ร่างกายเราพร้อมก่อนนะครับแล้วก็อาการผลข้างเคียงที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคืออย่างที่แจ้งไปก็คือแบบอาการแบบเป็นไข้หรือว่าอารมณ์แปรปรวนเนี้ยเราสามารถรับสภาพตรงนี้ได้ไหมถ้าเราสามารถรับสภาพตรงนี้ได้แล้วก็กิจวัตรประจำวันของเราสามารถตอบโจทย์กับการกินคีโตที่เน้นเรื่องของไขมันเพราะเรากินไขมันในระดับที่สูงมากๆเนาะเรื่องของเงินในการซื้อสารอาหารพวกนี้มากินในแต่ละวันมันก็จะสูงตามขึ้นไปด้วยประมาณนั้นก็คือจะมีปัจจัยเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ระยะเวลา
ครับ มันฟังดูแบบ
นะครับประมาณนั้น
ครับ อะไรเร็วอ่ะ fasting กับคีโต
ถ้าจะแนะนำคือปกติความนิยมส่วนมากเขาจะชอบใช้ fasting มากกว่าเนื่องจากว่าคีโตมันมีข้อจำกัดเรื่องของอาหารที่จะต้องกินในแต่ละวันมันไม่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์หรือว่ากิจวัตรประจำวันของเราการทำ fasting คือได้รับความนิยมมากกว่า
ง่ายกว่า
ถามว่าผลที่ได้ทั้งสองอันอันไหนมากกว่าน้อยกว่านี้อาจจะต้องขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนบางคนเป็นคนร่างอ้วนอาจจะตอบโจทย์สำหรับคีโตมากกว่า
ตอบดีนะเนี่ย
ครับ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
ไม่น่าเชื่อ โอเคโอเคเฮ้ยแล้วอันนั้นอ่ะอันนั้นน้ำตาลปลอมอ่ะ
อ๋อใช่ครับก็คีโตก็ไม่สามารถกินน้ำตาลเทียมได้เลย
ไม่กินน้ำตาลเทียมไม่ได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แต่มันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงคือน้ำตาลเทียมมันจะทำให้ร่างกายครับอยากกินน้ำตาลมากขึ้น ใช่ครับมันเป็นผลเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเรากิน อย่างเมื่อก่อน <laughs> อันนี้ผมเนี่ยกินน้ำตาลเทียมแรกๆคือกินกระป๋องโค้กซีโร่กระป๋องเริ่มพัฒนาเป็นขวด เริ่มพัฒนาเป็นขวดลิตรวันหนึ่งกินขวดลิตร
ตอนนี้คุณเล่นกล้ามอยู่นะ
วัน ใช่เพราะว่า ผมมีการแบบเหมือนออกกำลังกายหนักแล้วอยากได้แบบเขาเรียกว่า enjoy eating นิดนึงก็เลยแบบไปหันไปหาพวก
มี
ใช่แบบน้ำตาลเทียมพวกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลพวกแบบน้ำอัดลมที่
อ่า
zero ศูนย์แคลอะไรประมาณนี้
แล้วเป็นไง
แล้วผลที่ได้ก็คือแบบเหมือนแบบเราก็เริ่มการเสพติดความหวานมากขึ้นเพราะว่าจากแรกๆคือแบบเรากินแค่นิดเดียวมันรู้สึกว่าอยากกินอีกเราก็เพิ่มมันเป็นขวดลิตรเพิ่มมาจนสูงสุดที่ผมกินคือ2ขวดลิตรต่อวัน คือแบบ <laughs> 2ขวดลิตรต่อวันอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเราก็จะอยากขึ้นมาอีกอันเนี้ยแต่คือตอนนั้นคือแบบเริ่มรู้สึกไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับ
คนบ้า
ความอยากน้ำตาล
กินโค้กสองคนดิ
ความอยากน้ำตาลมันเริ่มทวีคูณเนี้ยผมก็เลยต้องหักดิบ
แล้วหงุดหงิดไหมต่อยกำแพงไหม
ใช่ใช่ <laughs> ไม่ขนาดนั้น
ต่อยกำแพง
แต่คือตอนหักดิบมันก็จะมีความทรมานตรงที่เราจะแบบอยากน้ำตาลมากๆอะไรประมาณนั้นครับ
กำหมัดทำไม กำหมัดทำไม โอเคโอเค วันนี้ขอบคุณตามาก
ครับ
หมด part 2แล้วคีโตอันนี้ฟังดูยากขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง
เลเวลหนึ่งครับ
เดี๋ยวเราจะไปดู part 3กันเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับ
ครับ
ขอบคุณครับฝากช่องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Subscribe ครับ
ไม่งั้นพี่ตาวจะมา
<laughs>
ฝากอย่าลืมกด subscribe ช่องเรานะครับขอบคุณครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม